ข้อควรระวังนะครับในการขับรถสำหรับมือใหม่นะครับเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นทางตรง สำหรับมือใหม่นะครับเวลา ขับรถนะครับ มีหลายคนถามเขาว่าเอ๊ะพี่ตั้มเพิ่งขับรถนี่ต้องเพิ่งขับรถเป็นเนี่ยหนูเพิ่งขับรถเป็นหนูต้องควรระวังอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรวมมาเป็นหกข้อนะครับที่มือใหม่ต้องระวังจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวเอาหกข้อนี้ไปก่อนนะครับหกข้อนี้คือหลักๆเลยนะครับในการขับรถออกถนนใหญ่นะครับคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้อแรกเป็นอะไรไปดูกันครับ ข้อแรกเลยครับข้อแรกก็คือ เรื่องของความเร็วครับผมความเร็วในการขับรถครับก็คือเป็นความเร็วที่ปลอดภัยนะครับความเร็วปลอดภัยแบบไหนครับแบบ ความเร็วปลอดภัยก็คือเราขับรถ ให้สมเขาเรียกว่าอะไรให้เหมาะสมกับการจราจรในขณะนั้นนะครับถ้าทางโล่งๆเราก็อย่าขับช้าเราก็ต้องขับตามเพื่อนให้ทันหรือ ถ้าขับตามเพื่อนไม่ทันจริงๆก็เอาความเร็วสูงสุดที่เราคิดว่าเราไหวสมมุติเราขับบนทางด่วนเพื่อนเขาวิ่งกันร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบหนูพี่ตั้มหนูเนี่ยขับเต็มที่ได้ก็แปดสิบ เก้าสิบเราก็วิ่งแปดสิบ เก้าสิบตามนั้นเลยเออตามนั้นเลยวิ่งไปอยู่เลนกลางหรืออยู่เลนซ้ายก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้อยู่เลนกลางนะครับวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆประมาณ แปดสิบ เก้าสิบนะครับเดี๋ยวเผลอๆเราเหยียบไปเรื่อยๆปุ๊บความเร็วมันจะเผลอแป๊บเดียวมันจะเผลอมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยทันทีเป็นหนึ่งร้อยนิดๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเป็นเนี่ยใครใครเคยบ้างแบบอืม ไม่กล้าหรอกขับรถเนี่ยเต็มที่ก็แปดสิบพอขึ้นทางด่วนเผลอแป๊บเดียวความเร็วร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเผลอแป๊บเดียวไม่ได้ตั้งใจพอเร็วมาเห็นปุ๊บตกใจอุ้ยยกคันเร่งเลยอย่างนี้ใครเป็นบ้างนะครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเราก็จะชินเดี๋ยวเราก็จะ ขับตามเพื่อนได้ทันเพียงแต่ว่าเราอย่าไปยึดติดกับตัวเลขให้มากขับตามเพื่อนทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับดังนั้นการจราจรขับรถนะครับให้ความเร็วเท่ากับ ให้เหมาะสมกับการจราจรถ้ารถติดก็ขับตามเพื่อนๆช้าๆเนิบๆไหลตามไปเรื่อยๆแค่นั้นเองถ้าถนนโล่งเราก็ขับตามเพื่อนให้ทันแต่แต่เราก็ต้องมีความเร็วนะครับที่เหมาะสมกับตัวเราด้วยแล้วก็เหมาะสมกับการจราจรด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้ต่อมาข้อที่สองคืออะไรไปดูครับ ข้อที่สองครับผมนะครับข้อที่สองคืออะไรครับผมครับข้อที่สองก็คือการเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้านั่นเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมเวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บคันที่อยู่ด้านหลังส่วนใหญ่จะเป็นคันที่ผิดเสมอครับเออเมื่อมีการเกิดชนท้ายเกิดการชนท้ายขึ้นมาคันที่อยู่ด้านหลังส่วนใหญ่มักจะเป็นคันที่ผิดเพราะว่ากฎหมายกำหนดให้ว่าต้องเว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าอย่างเหมาะสมและปลอดภัยนะครับเออนั่นแหละครับดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆขับรถ ทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าอย่างเหมาะสมก็คือกะระยะว่าเออถ้าเราเบรกอย่างเงี้ยมันจะทันนะครับแต่บางคนมือใหม่เป็นไหมทิ้งห่างเป็นโยชน์เลยเออทิ้งห่างแบบโอ้โหไกลมากแบบไกลสุดๆเป็นสนามบอลเลยคันข้างหน้านี่แซงฟิวฟิวเข้ามาเข้ามาในเลนเราแซงเข้ามาตกเข้ามาในเลนเราเนี่ยสี่ห้าคันแล้วก็ยังมีช่องว่างเหลืออยู่ <laughs> ใครเป็นไหมแบบนั้นนะครับนั่นแหละครับนั่นคือว่าเราทิ้งระยะห่างมากเกินไปนะครับเวลาขับรถทิ้งระยะห่างอย่างเหมาะสมอย่าให้มากนะครับแล้วก็อย่าให้กระชั้นชิดนะครับทิ้งระยะห่าง แล้วสังเกตคันด้านหน้านะครับเออ เวลาเราสังเกตคันด้านหน้าเราอย่าสังเกตสมมติว่าอันนี้คันรถเราใช่ไหมอ่าก็จะมีคันด้านหน้าอยู่ตรงนี้อ่านะครับเวลาสังเกตอย่าสังเกตแค่คันนี้คันเดียวสังเกตคันที่อยู่ด้านหน้าด้วยคันที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับทั้งเลนซ้ายเลนขวา อ่าทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยนะครับเอ้ยฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับดูดีๆดูด้านหน้าดีๆครับเออดูด้านหน้าคันด้านหน้าไม่พอต้องดูคันด้านหน้าสเต็ปข้ามไปเลยถ้าคันด้านหน้านู้น มีไฟเบรกคันหน้าเรายังไงเขาก็เบรกครับเออนะครับพี่ตั้มขาคันด้านหน้ามันบังมิดเลยค่ะดูยังไงล่ะคะทีนี้นะครับเราก็ทิ้งระยะห่างนั่นแหละครับเขาถึงบอกว่าเราต้องทิ้งระยะห่างถ้าเรายังสังเกตไม่เป็นสังเกตไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นบางที ใต้ท้องรถที่เราขับรถเนี่ยด้านหน้าเขามีไฟเบรกไฟเบรกมันสะท้อนพื้น ลอดใต้ท้องรถคันข้างหน้าเรามาอันนั้นก็หนึ่งจุดนะครับ อีกหรืออีกวิธีนึงก็คือสังเกตด้านขวาด้านซ้ายนะครับมีไฟเบรกไหมนะครับถ้ามีไฟเบรกปุ๊บเลนเราเตรียมเราเตรียมไว้เลยนะครับยังไงเขาก็ต้องเบรกซ้ายขวามีมีการเบรกเลนเรามันก็อาจจะเบรกด้วยนะเราก็เผื่อไปด้วยนะครับ กะระยะยกคันเร่งยกเท้าเราที่เบรกได้เลยเผื่อมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาปุ๊บเราจะได้เบรกทันนะครับซึ่งเพื่อนๆสังเกตเลยเวลาเราขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ย จะมีรถที่วิ่งทิ้งระยะห่างนะครับทิ้งระยะห่างปุ๊บเวลาเขาเปลี่ยนฉุกเฉินเวลาด้านหน้าเป็นไฟแดงสี่แยกไฟแดงนะครับใหญ่ๆเงี้ยเขาจะเปิดไฟฉุกเฉินป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเนี่ยกระพริบคู่เลยนี่แหละครับเขาเตือนว่าด้านหน้ามีการเบรกฉุกเฉินมีการชะลอตัวอย่างรวดเร็วนะครับคันหลังต้องระวังนะครับดังนั้นเวลาเราขับรถออกต่างจังหวัดเราเห็นเลยเขามองไปไกลๆเนี่ยเขาเปิดไฟฉุกเฉินแวบแวบมองไปอ๋อข้างหน้านู่นเป็นสี่แยกไฟแดงอ่าเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคด้านหน้าอาจจะต้องเป็นไฟแดงเราก็ต้องชะลอนะครับบางทีเราเห็นว่าเป็นไฟเขียวก็จริงแต่เพียงแต่ว่าการการออกตัวของรถมันมีการหน่วงดังนั้นเราก็จะเพิ่งเติมคันเร่งใส่ไปแล้วโอ้ยไฟเขียวแล้วไปได้เลยไปได้เลยไม่ใช่นะครับดูคันด้านหน้าว่าเขายังไม่เคลื่อนที่เราก็ต้องชะลอนะนะครับก็ต้องชะลอด้วยนะครับนี่คือข้อที่สองครับการกะระยะหน้ารถอย่าขับเข้าไปใกล้เกินไปอย่าทิ้งห่างมากเกินไป ทิ้งระยะห่างเท่าที่ใจเราคิดว่ามันโอเคพี่ตั้มขาหนูโอเคประมาณหนึ่งสนามฟุตบอลอันนี้ก็ไม่เอานะเราก็ต้องฝึกค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ในระยะห่างดูเพื่อนๆว่าเขาใกล้กันแค่ไหนเราก็เอาอ่าสมมติว่าเขาใกล้กันห่างประมาณอ่าสองช่วงคันรถใช่ไหมเราก็เอาสักประมาณสักสามสี่ช่วงคันรถมันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดนะครับผมอ่ะต่อมาครับข้อที่สามคืออะไรครับไปดูกันเลยครับ ข้อที่สามครับต่อมาข้อที่สามนะครับก็คือว่าเวลาขับรถนะครับอย่าไปตัดหน้าคันอื่น นะครับผมเห็นหลายคนเวลาผมขับรถออกต่างจังหวัดหรือว่าขึ้นทางด่วนอ่าทางลงทางด่วนใช่ไหม กลัวจะลงไม่ทันวิ่งไปตัดหน้าเขานะครับไม่เอานะครับอันนี้อันตรายเลยถ้าเป็นรถใหญ่เขาเบรกไม่ทันนี่คือเขาชนเต็มๆเลยนะเพราะรถใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเบรกเนี่ยการชะลอตัวของรถใหญ่เนี่ยมันจะไม่กระชั้นชิดมันจะไม่เหมือนรถเก๋งรถเก๋งปุ๊บมันยังเบรกปุ๊บยังมีแบบหยุดเพื่อให้คันนี้ปาดไปได้อะไรเงี้ยมันยังเบรกทันใช่ไหมแต่รถใหญ่นี่ไม่ได้เลยนะครับชนก็คือชนแล้วเขาก็ วิ่งชน พังไปเลยนะรถนะดังนั้นเวลาขับรถนะครับต้องดูสถานการณ์ดีๆว่าอุ้ยเราจะต้องเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเข้าซ้ายไปรอหรือเข้าเลนกลางไว้รอ เปิดไฟเลี้ยวดูกระจกมองข้างเข้าได้ไหม เข้าไปรอในเลนนั้นแล้วค่อยเลี้ยวอย่าไปปุ๊บแล้วปาดเข้าไปนะครับสมมติว่าโอเคพี่ตั้มผมจะเลี้ยวซ้ายแยกหน้าเพลินคุยเมาส์มอยกับเพื่อนเมาส์มันมาก เลยลืมปาดเข้าได้ไหมมันกระชั้นชิดนะเสี่ยงเลยดีไหมไม่เอานะครับเลยก็คือเลยไปเลย ไปยูเทิร์นมาใหม่ ไปเลี้ยวซอยหน้าเลยก็ได้มันทะลุถึงกันได้ไหมเอออ้อมหน่อยไม่เป็นไร อย่าไปเสี่ยงครับไม่คุ้มยิ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดชนมานะครับมันรออะไรนานเออเพื่อนๆหลายคนที่ นักเรียนของผมหลายคนที่ที่ขับรถไฟฟ้าเนี่ย พี่ตั้มหนูไปขับไปปาดหน้าเขาเขาบีบแตรด่าหนูเนี่ยหนูกลัวจังเลยนั่นแหละครับระวังดีๆครับ ไปปาดหน้าเขาเขาเบรกไม่ทันนี่เขาชนเต็มๆเลยนะเสียเวลาเวลาเสียเงินเสียทองนะครับรออะไรนาน รถเราซื้อมามันก็แพงถึงแม้ว่าราคามันจะไม่สูงเท่าคนอื่นแต่มันก็มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราดังนั้นขับรถต้องระวังครับอย่าไปปาดหน้าคนอื่นเวลาจะเลี้ยวเราขับรถมอเตอร์เวย์ใช่ไหมขับรถทางด่วนใช่ไหมจะเลี้ยวออกใช่ไหมปุ๊บมีรถใหญ่ด้านหน้าเราก็ประเมินสถานการณ์ว่า ความเร็วของเขาถ้าเราไปปาดหน้าเขาเนี่ย มันได้ไหม คือมันมีระยะห่างพอให้เราเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวออกได้ไหมไม่ใช่จ่อๆแบบใกล้ๆแล้วไปเร่งเครื่องมันไม่ทันอย่างนี้ไม่ได้เข้าต่อท้ายเขาออกก็ได้ครับรอขับตามไปสักนิดนึงก่อนเอา safe ไปก่อนขับตามตูดเขาไปสักนิดนึงก่อนพอให้เขาพ้นปุ๊บเราก็ค่อยเข้าออก ด้านนอกไปออกลงทางด่วนไปออกจากมอเตอร์เวย์ไปเออเลี้ยวเข้าซอยไป นะครับอย่าไปเสี่ยงอย่าอย่าเรายังไม่เก๋าพอด้วยความที่ว่าเป็นมือใหม่ยังยังกะระยะไม่ได้ตาม ตามท้ายรถเขาไปก่อนพอเขาเลยไปปุ๊บเราก็เลี้ยวออกไปอย่างนี้ปลอดภัยดีกว่าถูกกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยมือใหม่นะครับขับรถอย่าไปปาดหน้าเขาเลี้ยวไม่ทันไม่เป็นไร ก็เลยไปค่อยไปยูเทิร์นกลับมาใหม่ค่อยไปเลี้ยวซอยหน้าใหม่อย่างนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะต่อมาครับผมข้อที่สี่คืออะไรไปดูครับ ข้อที่สี่ครับก็คือขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับก็คือว่าเวลาขับรถเนี่ยนะครับเวลาเราขับในซอยอ่ามันก็จะมี กระจกกลมๆนะครับกระจกกลมๆอยู่ตรงมุมสังเกตดีๆว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมาไหมมีพี่แท็กซี่วิ่งสวนมาไหมมีรถหกล้อขนน้ำขนอะไรวิ่งสวนมาไหมนะครับสังเกตดีๆวิ่งขับมาปุ๊บด้านหน้าเป็นทางม้าลายแต่รถฝั่งซ้ายจอดอยู่ ก็ชะลอถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเขาจอดเราไม่รู้ว่าเขาจอดชะลอเพื่อให้คนข้ามถนนหรือเขาจอดซื้อของเราก็ไม่รู้ก็ชะลอก่อนอย่าพรวดออกไปเผื่อมีคนวิ่งตัดมาเนี่ยมันจะหยุดรถไม่ทันนะครับอันนี้คือขับรถอย่างปลอดภัย คาดการด้านหน้านะครับเวลาขับรถปลอดภัยเนี่ยเราจะใช้หลักการคาดการข้างหน้าว่า มันน่าจะเป็นแบบนี้ชะลอไว้ก่อนขับรถเข้าผ่านผ่านทางแยกทางร่วมต่างๆ ชะลอก่อนนะครับมันไม่มีรถเต็มที่เราก็แค่ชะลอแล้วก็เติมคันเร่งไปแต่ถ้าสมมติว่ามันเบรกไม่ทันมีรถมาปุ๊บชนปึ้งเหมือนในคลิปที่เขาตามโซเชียลต่างๆชนพังเละหมดเลยอันนี้อันตรายนะครับอืมดังนั้นสี่แยกทางร่วมทางแยกทางร่วมต่างๆนะครับ ชะลออย่าเพิ่งไปเติมคันเร่งเยอะอย่าเพิ่งไหลตามน้ำอย่าเพิ่งไปเขาผ่านไปได้แล้วก็ชะลอก่อนแต่อย่าเบรกจนหยุดนิ่งนะชะลอให้ความเร็วลดลงในจังหวะที่เราสามารถถ้ามันกระชั้นชิดปุ๊บเรายังเรายังเบรกได้นะครับ ตามทางม้าลายเออตามสะพานลอยนะครับพี่ตั้มครับสะพานลอยต้องไประวังอะไรล่ะครับสะพานลอยคนส่วนใหญ่เขาไม่ข้ามเขาก็จะเดินใต้สะพานลอยอันนี้ก็ต้องระวัง อ่าก็คือถ้าเป็นคนผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่บูลลี่นะก็คือบางทีอาจจะมีชาวต่างด้าวเข้ามาเขาก็ยังไม่รู้กฎยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับเขาไม่ขึ้นสะพานลอยมักง่ายปุ๊บเขาก็จะวิ่งตัดออกมาเงี้ยลงจากรถเมล์ปุ๊บวิ่งตัดเลยเงี้ยรถเมล์มันบังใช่ไหมเขาก็วิ่งด้านหน้าวิ่งตัดออกมาเงี้ยอ่าผมก็เจอหลายรายนะมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ใส่เต็มๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังขับรถปุ๊บประเมินสถานการณ์หน้าๆดีๆคาดการณ์หน้าๆดีๆว่าเขาเบรกกันยังไงสามเลน เลนซ้ายเลนกลางเลนขวาเขาเบรกกันเราก็ต้องทิ้งระยะห่างและอย่าเข้าไปเป็นส่วนร่วมของของเขานะครับทางโค้งมองปลายโค้งดีๆว่า มีมอเตอร์ไซค์สวนเลนมาไหมอ่ามีใครพยายามข้ามถนนไหมนะครับมีวัวมีควายมีมอเตอร์ไซค์พยายามข้ามถนนไหมมองปลายโค้งดีๆพอมามองปลายโค้งเสร็จแล้วก็กลับมามองใกล้ๆว่าเรายังอยู่ในโค้งไหมนะครับอันนี้คือหลักการขับรถอย่างปลอดภัยและก็ประเมินสถานการณ์ด้านหน้านะครับผมต่อมาครับข้อที่ห้าคืออะไรไปดูกันเลยครับผม ข้อที่ห้าเนี่ยส่วนใหญ่มือใหม่ไม่ค่อยทำ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือเก๋านะครับอะไรครับพี่ตั้มครับนั่นก็คือขับรถบนไหลทางครับเออนะครับขับรถบนไหลทางเวลาขับรถไปปุ๊บบนทางด่วน รถติดติดเออรถติดติดปุ๊บอ่าไหลทางว่างออกไหลทางวิ่งวิ่งเลยยาวๆสบายๆนะครับอันตรายครับบางคนออกไปไม่ดูไม่ดูอีโหน่อีเหน่รถใหญ่มันบังใช่ไหมออกซ้ายมาปุ๊บรถจอดเสียอยู่ชนท้ายรถที่จอดเสียทันทีตุ้มอืมวิ่งมาเร็วๆปุ๊บปุ๊บพอทางเราโล่งไง ขวาเขาติดจอดแน่งสนิทเลยทางฝั่งขวาเนี่ยขวามือเรา ไหลทางโล่งซัดเต็มๆเลยวิ่งมาปุ๊บใส่เหยียบเต็มๆมอเตอร์ไซค์ปาดออกมาปุ๊บตูม อันตรายครับจริงๆส่วนใหญ่ ข้อนี้มันจะมันจะเกิดขึ้นกับมือเก๋าหรือเอ่อมือใหม่ที่ขับได้คล่องประมาณหนึ่งโอ้ยเลนเราติดเลนขวาก็ติดข้างซ้ายเขาวิ่งกันวิวริ้วริ้วริ้วไปเลยไปออกซ้ายกับเขาดีกว่าไม่มองกระจกข้างออกไปปุ๊บข้างหลังมาใส่ตุ้มนะครับอันนี้อันตรายนะครับแต่ว่า อยากจะพูดความในใจนะครับคือว่าไหลทางอ่ะมันมันไม่ค่อยดีเพราะว่าถ้าออกไปแล้วปุ๊บมันก็ต้องไปปาดหน้าเข้ายิ่งทำให้รถติดครับเออแต่หลังๆที่ผมสังเกตนะเวลาขับรถบนทางด่วนหรือว่าขับรถบนมอเตอร์เวย์หรือว่าขับรถออกต่างจังหวัดนะครับโซนโซนโซนในเมืองเนี้ย ไม่ค่อยเห็นใครวิ่งไหลทางแล้วตอนเนี้ยถ้าเป็นเมื่อเมื่อเมื่อห้าปีสิบปีก่อนเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลย แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเออคนไทยน่าจะมีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นมีจิตสามัญสำนึกที่ดีขึ้นผมเห็นหลายครั้งที่บนทางด่วนนะอ่าผมวิ่งบนทางด่วนเนี่ย รถติดแงกเลย ไปทางนี่โล่งเลยไม่มีใครวิ่งมันมีวิ่งอยู่คันสองคันแต่ผมว่าคิดว่าเขาเขาน่าจะเขินๆอยู่นะแบบเฮ้ยวิ่งอยู่คนเดียวแต่ใครไม่มีใครวิ่งมาตามเลยหรือว่าเขาอาจจะอาจจะไม่เขินก็ได้แต่ไม่รู้นะแต่คือความรู้สึกผมคือตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเออคนเริ่มวิ่งไหลทางน้อยลงแต่แต่ถามว่ามีไหมมีแต่แต่น้อยลงกว่าเยอะเลยก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยห้าปีสิบปีที่แล้วเนี่ยก็คืออ่าสมมติว่าเลนมีสามเลนใช่ไหมไหลทางก็จะเป็นเลนที่สี่ไว้สำหรับรถพยาบาลรถฉุกเฉินที่เขาเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าอาจจะมีรถของของจุดของบริการของทางด่วนนะเจ้าหน้าที่เขาจะวิ่งไปปุ๊บเพื่อไปที่จุดเกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับไหลทางเขาจะไว้เขาไว้ตรงส่วนนี้เพื่อเพื่อกรณีฉุกเฉิน ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือถ้าเป็นสามเลนปุ๊บ เลนที่สี่เป็นเลนฉุกเฉินก็จะติดทั้งสี่เลนเลยอืม นะครับแต่ทุกวันนี้ถ้าที่ผมสังเกตนะ มีความรู้สึกว่าเออไหลทางไม่ค่อยมีใครวิ่งแล้วยังก็ยังก็ยังก็ก็โล่งไม่ค่อยมีคนวิ่งนะครับมันจะมีวิ่งอยู่มันจะมีวิ่งอยู่ประมาณคันสองคันอ่ามันจะมีวิ่งอยู่แต่ว่า มันมันจะไม่มีใครตามแล้ว มันจะผมมีความรู้สึกว่า คนตามก็น้อยแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครตาม นะครับมันมันมันเหมือนว่าคนไทยเริ่มเริ่มมีจิตสำนึกมากขึ้นเริ่มมีความรับผิดชอบกับสังคมมากขึ้นนะครับเพราะว่า เวลาอย่างสื่อโซเชียล ให้ข้อมูลทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเพื่อที่จะพัฒนานะครับพัฒนา คนขับของเราเนี่ยนะครับ เขาเรียกนะวินัยในการขับรถของเราเนี่ยให้ดีมากขึ้นนะครับให้ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาได้อิจฉานะครับถึงแม้ว่ารถเราจะติดยาวเป็นแพแต่ก็เรียงแถวเป็นระเบียบไม่มีแทรกไม่มีอะไรถามว่าแทรกมีไหมมันก็มีมันก็มีแต่มันไม่เยอะเท่าสมัยก่อนนะครับพี่ตั้มบูลลี่สมัยก่อนเลยมันก็ก็เปรียบเทียบกันระหว่างช่วงเวลานั่นก็คือว่าตอนนี้คนไทยเริ่มดีขึ้นแต่ถามว่าคนขับรถไม่ดีมีไหมมันก็มีแต่ว่ามันน้อยลงเริ่มดีผมมีความรู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้นเริ่มขับดีขึ้นเปิดไฟเลี้ยวเออแต่ก่อนนี่คือแบบไม่มีใครเปิดเลยหลังๆไม่ได้เปิดเยอะขึ้นจะจะเล็กจะน้อยก็เปิดผม happy มาก ถามว่าไม่ไม่เปิดมีไหมมีแต่น้อยลงนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่ามาเล่าให้ฟังเป็นความรู้สึกนะนะครับแต่ถ้าใครเห็นต่างคอมเมนต์ได้เลยอ่ะผมยินดีรับฟังนะครับผมอ่ะต่อมาครับผมข้อสุดท้ายข้อที่หกคืออะไรครับไปดูครับ อ่านะครับมาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับข้อที่หกนะครับข้อที่หก ข้อที่หก เป็นอะไรครับพี่ตั้มครับข้อที่หกนี้เป็นสิ่งที่ทั้งมือใหม่มือเก๋า ทำโดยที่ไม่รู้ตัว หรือ ทำโดยเป็นสามัญสำนึกของตัวเองนะครับทำโดยหรือเรียกสั้นๆว่าสัน นั่นเองนั่นเองนะครับผมก็คือว่า ขับรถแช่ขวายังไงล่ะครับ มือใหม่ พูดถึงมือใหม่ก่อนมือใหม่ก็จะขับแช่ขวาเพราะว่ามันโล่ง ข้างหน้าโล่ง ไม่ต้องกลัวไปชนท้ายใครข้างหลังช่างไม่สนใจนะครับผมมีนักเรียนคนหนึ่งอยู่แถวบางแวก เขาเขาตัดสินใจมาเรียนกับผมเพราะว่า ดูคลิปแล้วรู้สึกรู้สึกว่าสอนเป็นหลักเป็นการดีนะครับ แล้วเขาไปเรียนมาก่อนหน้านี้เขาเล่าให้ฟังว่า ครูสอนรถพาแช่ขวา นะครับพาแช่ขวา แล้วข้างหลังก็บีบแตรไล่ครูก็ยังว่าขับไปเลยขับไปเลย ขับอย่างนี้แหละไปเลยวิ่งแบบสี่สิบ ห้าสิบสิบแช่ขวาไปข้างหลังเขาก็บีบแตรไล่บีบแตรไล่เขาเลยมีความรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยรู้สึกว่า ไม่ดีกับครูคนนี้เลยนะครับไม่ดีแล้วก็ ไม่เอาแล้วคาบเรียนยังเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ คาบ สามสี่ ชั่วโมงนะเขาก็คือบอกยกเลิกไปเลยแล้วเขาก็มาเรียนกับผมนะครับเขาก็มาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะได้ยินอาจจะอาจจะมี ผมไม่แน่ใจว่าผมได้อัดคลิปตรงช่วงนี้ไว้หรือเปล่านะเขาก็อธิบายว่าเขาไม่เขาเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าไม่สบายใจด้วยนะครับเพราะว่าข้างหลังนี่บีบแตรไล่ยาวเลยพอแซงขึ้นมาปุ๊บก็ปาดหน้าตบเข้าอย่างเงี้ยนะครับทั้งๆที่ว่า รถก็เป็นรถของโรงเรียนมีป้ายว่า สอนขับรถอะไรอย่างนี้นะนะครับเขาแต่เขาก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยมันขัดต่อความรู้สึกเขาก็จะพยายามเข้าซ้ายครูก็ห้ามนะครับบอกว่าให้วิ่งเลนขวาไปให้วิ่งเลนขวาไปซึ่งผมบอกว่าจริงๆมันไม่ควรนะครับเออเราวิ่งเลนกลางก็ได้ ถ้าเราวิ่งขับเราขับช้าคันหลังเขารู้แล้วนะครับก็เห็นว่าปุ๊บอ่าโรงเรียนสอนขับรถปุ๊บอ่าขับช้าเหลือเกินเขาก็แซงออกขวาไปมันก็จบนะครับมันเขาคนทั่วไปเขารู้อยู่แล้วอ๋อโอเค มือใหม่หัดขับมาเรียนขับรถครูเข้าพาออกถนนใหญ่ฉันก็เคยผ่านจุดนี้มาก่อนฉันรู้ไม่แช่ขวาอยู่เลนกลางโอเคฉัน happy ฉันแซงขวาไปแค่นั้นจบเลย อืมอย่างนี้แหละครับดังนั้นการแช่ขวาไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องครับอันนี้คือมือใหม่นะนะครับเข้าเลนกลางวิ่งตามปกติรักษาระยะห่างด้านหน้า เท่าที่เราคิดว่าเราไหวเราขับไปในความเร็วที่เราคิดว่าเราไหววิ่งเลนกลางก็ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบตามเพื่อนๆไปผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับขับตามเพื่อนๆไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะชินนะครับอันเนี้ยสำหรับมือใหม่ ไม่ควรไปแช่เลนขวาจำไว้เลยนะครับต่อให้เราขับต่างจังหวัดปุ๊บอ่ะถ้าถ้าถ้าเป็นต่างจังหวัดถนนโล่งๆเลย กลับบ้านลาพักร้อนอ่าวันวัน วันวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเออ อาจจะลาพักร้อนอาจจะลาวันศุกร์กลับบ้านไปปุ๊บ โอ้โหไม่มีใครกลับไม่มีใครวิ่งเส้นนี้เลยวิ่งเลนขวาได้ไหมได้ วิ่งได้ถ้าโล่งๆนะ แล้ว สังเกตด้านหลังดีๆว่ามีใครมาจี้ตูดไหมนะครับเออ ส่วนใหญ่ถ้ามีสติ๊กเกอร์มือใหม่เขาก็จะพอรู้แหละเอออาจจะมีบีบแตรอาจจะมีเตือนบ้างเราก็เข้าซ้ายเขานะครับดังนั้นเวลาแช่ขวาปุ๊บทางโล่งๆขับไปสักพักหนึ่งหมั่นสังเกตเอาความรู้สึกมองด้วยหางตาเนี่ยมีอะไรเคลื่อนไหวบนกระจกหลังไหม อ่ามีอะไรเคลื่อนไหวบนกระจก ด้านหลังไหมสองหลังเนี่ย มีอะไรมาปุ๊บเข้าซ้าย หลบให้เขาเขาพ้นไปแล้วปุ๊บกลับมาเข้ามาเลนขวาอันนี้ดูน่ารักกว่านะครับดีกว่าไปแช่ขวานะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับส่วนมือเก๋าโอ้โหอันนี้พูดลำบากจริงๆ นะครับอาจจะเป็นด้วยสันดอนของเขานะครับ แช่ แช่ขวาแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่หาหลักฐานขึ้นมาเพื่อเข้าข้างตัวเองแล้วก็บอกว่าฉันแช่ขวานายแซงซ้ายได้สิ นายแซงคือไม่มีความจำเป็นต้องไปให้คนเขาแซงซ้ายครับมันเสี่ยงกับอุบัติเหตุถ้าคุณเก๋าจริงคุณวิ่งเลนกลางได้ไหมล่ะ อืมแล้วก็มาอ้างว่ารถหนักทำไมรถหนักคันอื่นเขาก็วิ่งได้ล่ะ อืมอ้าวก็ถนนมันพังอ่ะผมไม่อยากให้ข้าวของที่ส่งมีปัญหาก็มันพังก็เพราะอะไรเพราะเพราะอะไรอ่ะเพราะบรรทุกหนักไม่ใช่หรอ บรรทุกเกิน บรรทุกเกินที่กฎหมายกำหนดไม่ใช่หรอ อืมนะครับดังนั้นฝากฝากด้วยนะครับแต่ผมเห็นเยอะนะ เริ่มหลังๆมาเนี่ยสื่อโซเชียลเขาเริ่มลงเยอะผมก็เห็นนะรถบรรทุกหลายคันเนี่ยนะครับ วิ่งเลนกลางได้ อืมวิ่งเลนกลางบางคันผมผมเห็นวิ่งเลนขวานะ ผมวิ่งเข้ามาปุ๊บเขาตบไฟเลี้ยวซ้ายใส่อ่าตบไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เข้าเลนกลางให้ผมผมก็วิ่งผ่านผมก็เปิดไฟฉุกเฉินให้เขาขอบคุณอันนี้สวยงามเลยจบเลยสวยๆเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับมือใหม่พยายามอย่าเป็นภาระให้คนอื่นมือเก่า <laughs> ก็อย่าพยายามไปเบียดเบียนมือใหม่นะครับแต่จริงๆทุกวันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันมีการอัปเกรดขึ้นเยอะเลยสำหรับการขับรถนะครับมันมันมันเหมือนแบบ มันดูดีขึ้น ถามว่าส่วนที่เลวส่วนที่ไม่ดีก็มีไหมมีแต่มันมีเริ่มเริ่มมีน้อยลงแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็ฝากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับมีความสุขในวันสงกรานต์แล้วก็ให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอย่าได้ประสบอุบัติเหตุใดๆกลับมาทำงานต่อได้อย่าง มีความสุขนะครับผมกลับมาเติมพลังที่บ้านผมก็กลับมาต่างจังหวัดนะครับก็เลยเอออัดคลิปจริงๆผมจะอัดคลิปตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับแต่ว่า ด้วยภารกิจอะไรหลายอย่างนะครับของครอบครัวก็ตอนนี้ มาตอนค่ำแล้วไม่รู้ว่าจะอัพคลิปวันนี้ทันไหมนะครับแต่ถ้าทันเดี๋ยวผมอัพคลิปให้เลยเดี๋ยวผมตัดต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะส่วนคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับใครอยากเรียนกับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมผมสอนให้ตั้งแต่มือใหม่ใครขับรถไม่เป็นครูหนูขับรถไม่เป็นเลยผมสอนให้ได้ครูขาหนูเป็นสวเรียนได้ไหมได้ ผมกล้าการันตีเลยทำไมกล้าการันตีเลยพี่ตั้มแน่นอนครับหลักสูตรผมไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับผมคิดค้นมาโดยเฉพาะนะครับผมสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยในช่องของผมนะครับไปไล่ดูในช่องวิดีโอเนี่ย มีหมดเลยสววัยรุ่นนะครับมือใหม่มือเก๋านะครับไปเรียนที่ไหนมาไม่ประสบความสำเร็จมาเรียนกับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ใครที่มี จิตฟอไปโดนคนอื่นด่ามาไปเรียนกับแฟนแฟน ว่ามาไม่พอใจพ่อ ว่ามานะครับรู้สึกว่า ทำไมฉันไม่เก่งเรื่องนี้เลยนะครับมา จริงๆมันมี เส้นบางๆครับผมเดี๋ยวผม ดึงออกให้ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ